ครับ สวัสดีครับ ผมมานพินกับ feelthai ดอทบล็อกสปอต ดอท คอม ครับ ที่เห็นอยู่เป็นถาด เป็นข้าวต้มนะครับ แล้วก็ถาดอาหารนะฮะ จะให้ดูนะครับว่า สำหรับคนที่ไม่ค่อยได้เดินทางโดยรถทัวร์นะครับ คือตามกฎหมายเมืองไทยเนี่ย ระยะทางเกิน สามร้อย กิโลเมตร รถทัวร์ รถโดยสารเนี่ยนะครับ เขาจะต้องมีจุดแวะกลางทางตอนกลางคืนให้ทานข้าวนะครับ ข้าวต้มหรืออาหารนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดรับคูปอง จะเห็นว่าเป็นตั๋วรถ อันนี้เป็นของบขส ไม่มีตั๋วด้านล่างนี่เป็นคือคูปองอาหารนะครับ ก็คือถ้าไม่ทานอาหารก็เอาคูปองเนี่ยเนี่ยครับ มูลค่าใบละ ยี่สิบบาท มาแลกซื้อสินค้าอย่างอื่นได้ในร้านนะครับ อันนี้เป็นหลักปฏิบัติทั่วไปของรถทัวร์เมืองไทยนะครับ บอกไว้
ข้าวต้มด้วยนะครับไม่ทานข้าวต้มไม่ทานอาหารนะครับนำคูปองที่หาตั๋วนะครับฉีกออกมาแลกเครดิตได้ฟรีนะครับ
ให้เป็นข้อมูลสำหรับคนที่ ไม่ค่อยได้เดินทางด้วยรถทัวร์ด้วยตัวเองนะครับ นี่เดินทางแล้วเราจะได้ทราบ คือเราไม่ทานอาหารนะครับ เราก็เอามาแลกซื้อของอย่างอื่นได้นะครับ ถ้าปสองนี่มีแค่มูลค่าใบละ สิบห้า บาทนะครับ ก็คือ ถ้าเราทานอย่างปสองเนี่ยนะครับ ถ้าเราจะทานอย่างอื่นที่มูลค่าแพงกว่านั้น เราก็จ่ายเพิ่มนะฮะ ก็คือคูปองเนี่ยที่ติดมากับตัวมีมูลค่าของมัน ครับ ฉะนั้นใช้ตรงนี้นะครับ บางคนอาจจะไม่ได้ใช้ตรงนี้ ซึ่งน่าเสียดายนะครับ อ่า นี่ก็เป็นตัวอย่างข้าวของ อ่า ข้าวต้มนะครับของรถ VIP สายใต้นะครับผมวิ่งจากกรุงเทพไปปัตตานีนะครับ หรือรถกรุงเทพสุไหงโกลก มีไข่เค็มนะครับ มีปลาทอดนะครับ แล้วก็มีกุนเชียงนะครับ ก็ จริงๆแล้วสายใต้เนี่ยก็บอกเลยว่าสายใต้อาหารค่อนข้างดีกว่าสายอื่นนะครับ นี่ก็เป็นตัวอย่างนั่งรวมกันกิน อันนี้กินหกคนครับ หกคน แต่ว่าโต๊ะเนี่ยห้าคน ก็จะเสิร์ฟนะครับ ก็แค่พอทานนะครับ เพราะว่าเขาปฏิบัติตามกฎหมายระเบียบของ กระทรวงคมนาคมนะครับ ซึ่งเป็นระเบียบเก่า สมัยที่เมืองไทยยัง เดินทางยังลำบากอยู่ ต้องหาอาหารให้ผู้โดยสาร